ดูการและสวัสดีแมวบอบโอนกรุบกรุบคเนียไปยังทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีจากออสเตรเลียค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมลบุรีรัมย์บุหงา Channel นะคะบอบโอนจ้าเจอเจอกันในวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่า วันนี้เรานัดเพื่อนมากินข้าวที่บ้านค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ที่รัฐวิกตอเรียนครเมลเบิร์นนะคะ คิดถึงเพื่อนเพราะว่าจะไปเที่ยวเมืองไทยแล้วแล้วก็จะมีนัดกันนิดๆหน่อยๆสร้างสรรค์จะมาโอนจ้าพอดีหงาก็นึกอยากกินอะไรนี่คือปลากระพงค่ะปลากระพงสวยๆสดๆใสๆเลยนะคะ ตัวนี้ถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักอยู่ที่อ่าหนึ่งกิโลกว่าค่ะ แล้วขายอยู่ในราคาเท่าไหร่ราคาอยู่ที่อ่ายี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ออสเตรเลียถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งกิโลอันนี้กิโลกว่าเนาะมอโอนจ้าแต่ถ้าเงินแพงไหมแพงค่ะ แต่ถ้าเงินที่นี่มันก็อ่าแพงเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่ก็อยากกินนะไม่ได้กินบ่อยค่ะบอปวนจ๋ากินอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเอง <laughs> ชอบกินปลาค่ะ อันนี้เราจะทำถามว่าจะทำเมนูอะไรจะทำเผาค่ะ ปลาเผาแล้วก็ส้มตำค่ะตำมะละกอนะคะนี่เป็นมะละกอแบบฝรั่งนะคะ แต่ทรงนี้นะคะ พอดีไปตลาดที่เอเชียบางครั้งก็ได้มะละกอทรงนี้นะคะ ส่วนมากจะทรงนี้ตายตัวเลยนะคะ ตลาดเอเชียถ้าบางครั้งมันจะเป็นทรงยาวๆเหมือนอ่าเหมือนของเอเชียนะคะ เหมือนอ่าที่ประเทศไทยบ้านเรานะคะ มาปวนจ๋าแต่ก่อนข้าวของเพไอถูกนะคะ เดี๋ยวนี้เริ่มขึ้นราคาขึ้นจากปกติอ่ามะละกอเนี่ยกิโลละอ่าหกเหรียญค่ะบอปวนจ๋าเดี๋ยวนี้เป็นเก้าเหรียญแล้วค่ะบอปวนจ๋ากิโลละสองร้อยสามสิบบาทค่ะบอปวนจ๋าอันนี้ไม่ถึงโลนะคะ ซื้อมา วันนี้อาจจะกินส้มตำกับปลาเผาแล้วก็เพื่อนต้มยำไก่บ้านมาแบ่งกันกินเนาะความสุขของคนไกลบ้านก็ได้พบปะสังสรรค์เพื่อนที่รู้ใจนะคะ แล้วก็ทำอาหารมาแชร์กันกินนะคะ อย่างอื่นก็คือไม่เท่าไหร่แต่เรื่องอาหารการกินนี้ต้องเป็น number one ก็หมายถึงที่หนึ่งเลยกันนะเลยนะคะวาปวนจ๋ามะละกอก็จะออกทรงนี้เนื้อก็อร่อยกินได้ทดแทนกันได้เหมือนกันค่ะ ซื้อมาจากไปตลาดเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวประมาณนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อนก็จะมาแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะ ทั้ง Facebook เอฟ ซี เก่า Facebook sorry <laughs> อ่าแฟนคลับเนาะ เอฟ ซี เนาะเขาเรียก เอฟ ซี เนาะคนไทยนิยมเรียก เอฟ ซี กันเนาะทั้งแฟนอ่า เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ในอนาคตด้วยนะคะ มาดูปลากระพงค่ะมองโอนจ้าปลากระพง จะทำเป็นเผานะคะ จะใส่อะไรลงไปมากไปตลาดเมื่อกี้ถามว่าได้ปลากระพงแล้วได้อะไรยังไม่ได้ใส่เกลือเอาก่อนก่อนนี่ค่ะนี่ค่ะ มาดูนะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ จะกินผักชีลาวนะคะ ไม่ใช่ผักชีเขมรนะจ๊ะบอปัว <laughs> ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งอันนี้ ช่วงนี้ถูกค่ะ แต่ก่อนแพง อันนี้มัดละกรัมละเท่าไหร่ไม่ทราบค่ะ ต้องขอโทษทีนะคะ แล้วก็ใบสาระแหน่ค่ะบอปโอนจ๋าใบสาระแหน่เนาะ แล้วต่อมาก็เป็นผักกาดหัวเล็กๆแค่นี้นะคะ เขาขายแบบนี้ค่ะบอโปนจ๋า นี่ค่ะคือผักแก้มของเรานะคะ ก็คงจะกินไม่หมดแล้วค่ะ เพราะว่าวันเสาร์ต้องเดินทางไปประเทศไทยแล้ว ของพวกนี้ก็คงจะให้เพื่อนไปไปทำต่อเนาะ เราจะเป็นแบบนี้นะคะ แบ่งปันกัน มีอะไรไม่ใช่เหลือนะคะ แบ่งได้เราก็แบ่งนะคะ เพราะว่าอยู่ไปสามีก็ไม่กินนะคะ เขาทำไม่เป็น ผักพวกนี้เขาไม่กิน แต่เราก็เอามากินวันนี้นะคะบอปวนจ๋าเดี๋ยวเรามาดูหลังเมนูเสร็จกันนะคะ อย่างเช่นส้มตำแล้วก็ต้มไก่บ้านแล้วก็ปลาเผาเรามาดูหลังที่ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะบอปวนจ๋าขอขอบคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะ ถามว่าเผาแบบไหนใช้ตู้อบค่ะบอปวนจ๋ามันก็เผาได้เหมือนกันแต่ถ้าทางที่ดีรสชาติแบบบ้านๆฟินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งไทยบ้านก็ต้องเป็นเผาแบบบ้านเราเนาะอร่อยเดี๋ยวอดใจรอสักนิดนึงจะได้ไปไทยแลนด์แล้วขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะ การกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็การคอมเมนต์ด้วยนะคะ สติกเกอร์มีค่ามีราคาสำหรับบุงามากๆเลยนะคะมอปโอนจ๋านี่ค่ะมะละกอมะละกอบักฮุงบักฮุงป้างาเรียกละหองนะคะละหองละหอง ภาษาอังกฤษเขาก็เรียก papaya นะคะ papaya salad นะคะ spicy papaya salad ก็เป็นอ่าตำบักฮุงเผ็ดเผ็ดจ้าบอปวนจ้าเดี๋ยวเรามาดูการที่จบก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาหวีผมให้ผักบุ้งก่อนนะคะ ดูสิคะเนี่ย ผักบุ้งเอาไปผัดกิน แต่ชอบกินสดๆกับเป็นกับกับส้มตำมากกว่าเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำปลาต่อนะคะ เอาไว้ตรงนี้แหละหมักปลาก่อนจ้าบอปูนจ๋าอากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ แต่ว่าฝน ได้ขูดมะละกอรอเพื่อนนะคะ เพื่อนเขาตำเขาทำอาหารอร่อยค่ะบุงาทำไม่อร่อยค่ะหมอปูนจ้า เขาต้มไก่มาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังหาใบมะกรูดกับมะนาวบักพร้าวส้มโออยู่ใสเนาะ เอาไว้เมื่อเช้าในตู้เย็นนะเนี่ย เห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะงั้นจะใส่มะใบมะกรูดสดๆเลยนะคะมาปวนจ้าเอามาจากไหนเอามาจากข้างบ้านค่ะก็ปลูกบ้านนู้นแต่ว่ากิ่งมันยื่นมาบ้านบ้านหลังนี้เราก็เอาได้ค่ะโดยไม่ผิดกฎหมายนะคะ พูดง่ายคือขโมยนั่นแหละค่ะ <laughs> ล้างก่อนค่ะ เนี่ยได้แล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ ใส่ลงมีดข่อย ตะไคร้เป็นใบ ไม่ไม่อยู่แล้วไม่มีใครใช้ก็ใส่แบบนี้เอา ซื้อมาเป็นต้นก็ได้เนาะ อันนี้เป็นขาเนาะบางคนจ๋าขาสด ล้างก่อน จะใส่แค่นี้แหละ กระเทียม มันมีหมูยออยู่แต่ว่ากินกันแค่สองสามคนเยอะเกินไป กินไม่หมด กินไม่หมดแล้วใครจะกินต่อ ถ้าอยู่บ้านเรายังมีเพื่อนมีฝูงมากิน อ่าน อันนี้ใส่พริกลงไปในสูตรเพื่อนนะคะสูตรเพื่อนอีกคนหนึ่ง อ่าเรามาทำกับข้าวด้วยกันนะคะบ้องประโอนจ้า เลื่อนกล้องก่อนเนาะ เห็นเนาะ ผ่าท้องมันก่อนเนาะอันนี้รากผักชีด้วยนะคะ ผักเยอะเลยนี่ค่ะคือคือ สูตรใส่ท้องมันเนาะมองปูนจ้า ถ่ายผ่าตามสภาพด้วยค่ะมีอะไรก็ใส่ใส่ ใส่เข้าไปนะ ใส่บักพริกลงไปเสร็จแล้วค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปด้วยค่ะบางคน นี่ น่ารักไหมคะ ต่อไปก็เป็นการโรยเกลือนะคะ โรยเกลือแล้วก็จะใส่กระมังอันนี้ไว้ เดี๋ยวเราก็จะเปิด เปิด เตาอบค่ะบองปูน คือหลายแท้มันสิบ่หมดเกลือข่อยบ่ กลับมา มาค่ะกินข้าวเที่ยงกันนะคะตอนนี้ บ่ายสองแล้วค่ะกินข้าวเที่ยงตอนสายๆกิน ข้าวเย็นแต่หัววันเด้อ เดี๋ยวจะเปิดตู้อบรอให้มันร้อนๆก่อนนะคะตอนนี้ก็ จะไปล้างไอ้มีดก่อนโอเคนะคะ องศา เดี๋ยวเจอกันตอนอีกทีก็ตอนอาหารขึ้นโต๊ะค่ะถามว่ามีเพื่อนมากี่คนถามว่ามีอยู่คนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหน เดี๋ยวจะฟานบักฮุงถาเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องจ๋า อืม
กินเด้อเกียร์อันนี้
อันก็เดี๋ยวน้องก็เออบานยังไง เอาเดี๋ยวกดเพรสก่อน มือสั่น อันใหญ่ว่ะ
เอาสวัสดี บอก
เอา
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาตำส้มตำค่ะ นี่ค่ะส้มตำใส่พริกก่อนเนาะ
วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างคะ
พริกค่ะ
พริกอะไรพริกแห้งใช่ไหม
พริกแห้งค่ะและขาดไม่ได้คือดิฉันนี่ค่ะคนตำ เฮ้จะตำแล้วเด้อ ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่อะไรมั่งคะเนี่ย
เดี๋ยวค่ะ ใส่ผงนัวก่อนค่ะพริกจะได้ไม่กระเด็นค่ะ ก็ตามเลยค่ะ พริกแห้ง เยอะ นี่
มีการเยาะด้วยนะคะแม่ค้าส้มตำยาวบัดอันนี้ล่ะ ขอโทษขออภัย
ปิดก่อนเลยค่ะ
มีการปิดด้วยนะคะ มาเดี๋ยวนี้เราฟังเสียงตำนะคะพี่น้องคะวันนี้เพื่อนใจดีมาตำส้มตำให้กินนะคะ
แซ่บๆเลยค่ะ
แล้วกับแก้มที่กินกับส้มตำมีอะไรบ้างคะ
ปลาค่ะ
ปลากระพงเผาค่ะเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีอะไรคะ
ปลา ปลาเผา ต้มยำไก่บ้านค่ะ
อือหื
อืม
อเข้ากันอีดีค่ะพี่น้องจ๋าสุขสันต์วันอาทิตย์เด้อจ้าเด้อ
จ้า
แล้วต่อมาก็มีหยังมีมีนะคะกินกับหมี่แล้วก็
น้ำตาลค่ะ
ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ
น้ำตาลขาดไม่ได้คือ ปลาร้าด้วยค่ะ ใส่สัก ช้อนพูนๆ ไปก็นี่ค่ะมะเขือเทศค่ะ ใส่ไปโลด มะนาว มะนาวไม่มีน้ำ หืม มะนาว มะนาว เช็ดมือก่อนค่ะ
ต่อไปก็ได้แก่น้ำปลานะ
ปลาตรา
ปลาชามทิพย์
ทิพรส
โอ้ทิพย์ชามทิพย์
เออ หามึง
ตัดออกนะมึง
น่ะ
ยองแล้วนะคะพี่น้องจ้ายองแล้วนะคะมาดูการยองส้มตำของน้องเยาวกันนะโอ้โหสุดยอดเลย
ค่ะ ใส่ไปเลยจ้า
ใส่เลยเหรอไม่ลงครกเหรอคะ
ใส่ครกค่ะเยอะไปไหมช่างมันเนาะ
ไม่เยอะหรอก
โอเค ค่ะตามเลยค่ะ
อ่าคนตำไหม คือตาหักแท้
อื้อหื
โอ้
อ
คือสีแสบครับเด้งเด้งเด้งตาแรงตาแรงแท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 งเพื่อนหมูกาก็จะหน้าตาคล้ายๆกันสุดเลย
แดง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 
ละเปอะละปะนะ
เออละ จ้าดูใกล้ๆดูใกล้ๆอืมกลิ่นส้มตำมาแล้วจ้า
ปา
ชิมเด้อ พอแล้ว
แค่นี้เหรอ
อืม
ขอบคุณคนตำส้มตำมากเลยค่ะน่ารักมากเลยแล้วกับผักกับแก้มผักของเราได้แก่อะไรคะ
ผักค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
ล้างสากก่อนจ้าพี่น้องจ้า
ชิมนะคะ
อืม
ชิมก่อนเด้อ
จ้า
เสียบเนาะ
ใส่ประเทศทีมตัว
เว้ย
<laughs>
คำโตๆเด้อ
เอ้ยหาวมึงเอ้ยอร่อยไหม จะง่ายเตะจะง่ายเตะย่ำมีย่ำมีฮะ
อืม <coughs> อร่อยมากค่ะ
มีผักแก้มมีอะไรบ้างคะปลาร้าแซ่บไหมนะคะบางปวนจ๋ากินกับหมี่นะคะ
พอ เดี๋ยวชิมอีกรอบนึงค่ะ
อืม
เพราะความ นัว อือหือ อร่อยมากแซ่บ แซ่บพริกแห้ง เอาผักอีกบ่
ปลาผักเป็นตะกร้าเลยค่ะพี่น้องจ๋าดูสิคะ กินในครก คนมันจะมันก็มันตั้งแต่ในครกนะคะ
อีกทีนึง
ปาด
อืมอืมอืม
ฮ่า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  ฮ่าแซ่บว่าจ้า แซ่บไปเลยนะคะได้เวลาเทแล้วนะคะจ้าปังโอนจ๋า เรามาดูตอนเทกัน
อืม
ขอบคุณแม่บ้าน เพื่อนสาวนะคะที่มาตำส้มตำให้กินนะคะวันนี้มีปลาเผาค่ะ ปลากระพงเผานะคะแล้วก็ต้มยำไก่แซ่บๆค่ะขอขอบคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะ หมอขออนุญาตขอไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนนะคะ ลูกเต็มบ้านร้านเต็มเมืองจ้าพี่น้องจ้าขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ <coughs> โอเคค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะขออนุญาตไปกินส้มตำเผ็ดๆก่อนค่ะ
<laughs>